สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tukata Thai Kitchen ครัวไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาทำแกงเนื้อใส่ฟักทองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ น้ำพริกตำเองนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราตำพริกกันก่อนเนาะก็พริกก่อนเลยของแห้ง พริกก็ตามชอบนะคะ มากน้อย แล้วก็ใส่เกลือ จากนั้นก็ตามด้วยข่าตะไคร้นะคะ ของแห้ง ของที่ตำยากก่อน ตามด้วยหอมกระเทียมเลยค่ะ ผิวมะกรูด กะปิ ตำให้เข้ากันละเอียดเลยค่ะ ขออนุญาตตำก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเราจะนำเนื้อมารวนกับหางกะทิก่อน รวนพอสุกก็พอนะคะ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ที่เนื้อที่ใช้ด้วยนะคะ วันนี้จะใช้เนื้อสเต็ก เราจะรวนกับหางกะทิแบบนี้ ให้สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงต้องรวนเนื้อ ก็เพราะว่าจะทำให้เนื้อนุ่มนะคะ เพราะเนื้อเนี่ย ผัด เคี่ยวกับกะทิเนี่ยจะทำให้เนื้อนุ่มแกงของเราจะอร่อยขึ้น ก็สุกประมาณนี้ แล้วแต่นะคะจะเอาให้เปื่อยเลยก็ได้ อันนี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักขึ้นก่อน พักไว้ก่อน กระทะเดิมเลย เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวหัวกะทิ ให้แตกมัน ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆ เคี่ยวให้ กะทิแตกมันก่อน ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้กะทิแตกมันแล้วเราจะนำพริกมาผัด เคี่ยวกะทินะคะพอได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกแกง ใส่พริกแกงของเราลงไปนะจ๊ะ เราจะผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันสวย แต่กะทิกล่องเนี่ยจะแตกมันยากมาก ก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆเคี่ยวกะทิไป ถ้าอยากให้แตกมันนะกะทิกล่องต้องไฟอ่อนๆแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆคน ไปเรื่อยๆ รับรองว่ากะทิก็จะแตกมันค่ะเห็นไหมนี่มาแล้วสีเดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมจ๊ะสีแดงๆนี่เป็นน้ำมันน้ำมัน มาแล้วจ้ะ ผัดจน เนี่ยค่ะแตกมันแบบนี้เลยใช้เวลาพอสมควรนะคะสำหรับกะทิกล่องเนาะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อมาผัดโอ้ยมันย่อง เนื้อที่เราลวนเอาไว้ใส่ไปเลยนะจ๊ะ อือหือเข้มข้น เจ้มจน พร้อมด้วยหางกะทิค่ะ เห็นไหมคะถ้าเราผัด ใช้เวลานิดนึงนะแกงของเราก็จะสวยแบบนี้เลย ตอนนี้ใส่ ใบมะกรูด จะได้หอมๆด้วย ใส่ใบมะกรูดแล้วเราก็จะใส่ฟักทองใส่ฟักทองลงไปเลยจ้า ฟักทองก็จะได้สุก พอๆกับเนื้อ อ่ะเดี๋ยวเคี่ยวให้ฟักทองสุกก่อนเนาะ โหยแกงสีสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่ง กะทิกล่องก็สามารถทำแกงสวยๆแบบนี้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกะทิสดเห็นไหม แต่ว่าต้องใจเย็นๆในการเคี่ยวกะทิให้แตกมัน ใช้เวลานาน แกงเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะ ปรุงรสสองอย่างง่ายๆน้ำตาลปี๊บ กับน้ำปลา น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานะคะ ใครอยากจะใส่ผงนัวผงชูรสใส่ได้เลย เดี๋ยวรอเคี่ยวอีกสักนิดนึงนะคะ เราจะให้ฟักทองเราสุก ฟักทองหั่นชิ้นใหญ่หน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่า ถ้าหั่นชิ้นเล็กชิ้นเล็กเนี่ยเวลาอุ่น รอบสองรอบฟักทองจะเละแล้วก็น้ำแกงจะข้นมาก จะทำให้ข้นแล้วก็ไม่อร่อย เดี๋ยวรอฟักทองสุกก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่โหระพาค่ะ ฟักทองเกือบสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวลองตักชิ้นหนึ่ง มาตักดูซิว่า นิ่มหรือยังเนาะ อืมฟักทองสุกเรียบร้อยแล้ว ถ้าสุกมากเดี๋ยวจะเละเกินไป ชิมรสตามชอบแล้วใส่โหระพาเลยจ้า โหระพาปลูกเอง หอมมาก พริกชี้ฟ้า มีพริกขี้หนูด้วยหลังบ้าน ใส่ให้หมด แกงสีสวยมาก จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน พอเดือดอีกรอบนึงนะคะ ก็จะปิดเตา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเนื้อฟักทอง สีสวยแบบนี้เลย น่าทานมากดูสิ อร่อยสุดๆ พริกแกงตำเองรับรองว่าอร่อย ปิดไฟเลย ไม่อยากเคี่ยวนานเดี๋ยวฟักทองจะเละหมด เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ แกงเนื้อใส่ฟักทองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆ เพราะเราโขลกน้ำพริกเองนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยเนาะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆในช่อง Tukata Thai Kitchen นะคะ เป็นครัวไทยในต่างแดนก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.